สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ วันนี้แม่หมอเปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะ แม่หมออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณค่ะ มาเฝ้า แฟนสาว ผ่าตัด ช็อกโกแลตซีสต์รังไข่นะคะ แล้วด้วยความที่แม่หมอเป็นพยาบาลเองด้วย ก็ต้องมาเฝ้าด้วยตัวเองแหละ ตอนนี้เขากำลังผ่าตัดอยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้นวอร์ดอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆละ แม่หมอรีบทำคลิปก่อนเลยนะ เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆพยาบาลจะวิ่งเข้าวิ่งออกเข้ามาวัด vital sign สัญญาณชีพของเขาถี่ๆ แล้วแม่หมอก็เขินเหมือนกัน <laughs> ถ้าเกิดว่ามีใครมาดูเนาะ มาเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้อยากทราบดีๆนะคะ ขอให้ออกมาใช่ แล้วก็ออกมาตรงกับทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอไปทำบุญด้วยนะ ก่อนพาเข้ามาผ่าตัด แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของ FC ทุกคนเลยที่มาเปิดดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันไปนานๆเลยนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานขอให้ใช่และตรงค่ะ สถานที่แปลกๆนิดนึงนะ Justice เกิดขึ้นมันเหมือนเป็นแรนดอมต่อเนื่องเลยค่ะ คนคนนี้เขาได้ตัดสินอะไรไปละ ตาชั่งที่ในมือน้องเม่นแคะเขาถือเนี่ย มันเที่ยงตรงแล้วนะคะ แล้วมีดาบด้วยดาบก็คือความเด็ดขาด เพราะฉะนั้นน่ะ ดาบใหญ่ด้วยนะ ใหญ่เกือบเท่าตัวเขาเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเขาเริ่มมีความที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัดสินได้แล้ว กล้าคิดกล้าทำแล้ว กับเรื่องหนึ่งเรื่องใด คุณมาถามหาเขา ถ้าคนคนนี้ในอดีตเขาเป็นคนที่ไม่มีความหนักแน่นมั่นคง ตอนนี้เขาเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงละ และตัดสินใจอะไรบางอย่างเรียบร้อยละ ไพ่ล่วงมาแม่หมออ่านเลยนะคะ สิ่งที่เขาตัดสินใจคือ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนี่ย อยากมายื่นถ้วยเบลอให้คุณเลยเห็นไหม มีความรู้สึกว่าโอ้โห ขอคืนดีด้วยได้ไหมอ่ะ ในอดีตฉันอาจจะทำไม่ดีกับเธอ อาจจะได้ไม่เคยให้ความยุติธรรมอะไรกับเธอเลย วันนี้ฉันมาให้ความยุติธรรมกับเธอแล้วนะ เธอรับไมตรีฉันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เห็นน้องเม่นแค่ปีนคุยกับปลาไหมมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอยากสานสัมพันธไมตรีด้วยอีกครั้งนึงอ่ะ อยากกลับมาขอคืนดีอ่ะ ตอนนี้มีแต่ความเจ็บปวด 10 9 9 ดาบเกิดขึ้น มีการคิดมากคิดเยอะในเรื่องราวของคุณโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ คิดมากคิดเยอะ นอนฝันร้าย รู้สึกว่า ตัวเขาเองอ่ะผิด แล้วก็ทำไม่ดีกับคุณ จะเรียกว่ามันเป็นเหมือนชะงักปักหลังเขาก็ได้นะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขารักคุณน่ะแต่เหมือนกับว่าในอดีตไม่มีความเที่ยงตรงให้ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนกับว่าทั้งหมดทั้งมวลเขาเองใช่ไหมอ่ะที่เป็นคนที่ทำร้ายคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นก็คือน่าจะเป็นคุณนั่นแหละนะ และตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามคนคนนี้จะทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อเหมือนกับว่า อยากจะขอกลับมาสานสัมพันธไมตรีกับคุณก่อนก็ได้ ในบางเคสบางกรณีกลับมาเป็นแฟน กลับมาเป็นคนรักไม่ได้ก็ขออย่างน้อยให้ได้ปิปากคุยกันก่อน ก็นับว่าเป็นบุญหัวแล้ว อะไรประมาณเนี้ย ขอเหมือนกับว่า ให้พูดคุยก่อนได้ไหมไพ่ใบนี้มันเป็นการขี่ม้า เพราะฉะนั้นก็เปรียบเสมือนการเดินทางไกลนะ ม้าก็เปรียบเสมือนกับเรือรถเครื่องบิน ยานพาหนะนั่นเอง บางคนอาจจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศกันไหม เป็นคนไกลไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันนะ ประมาณนี้ อันนี้คือทิศทางที่เขาคิดและเขาตั้งใจมากๆเลยนะคะ แต่คุณเนาะ The Emperor เกิดขึ้น คุณบอกว่ายากอย่านะ อย่ามายุ่งกับฉัน อันนี้คือทิศทางของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้แล้วอะด้วยตัวเองอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมามันผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ เวลานี้อยู่ได้ด้วยตัวเองก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะกลับไป รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจอย่างนั้นอีก เพราะเนี่ยคุณเห็นไหมก้าวดาบที่ลงเขาที่เขากำลังเจ็บปวด นอนหลับฝันร้าย บางคนอาจจะนอนหลับไม่ได้เพราะคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณ และยิ่งเวลากลางคืนอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวยิ่งคิดเยอะอีก เหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นกับคุณมาก่อน ตอนที่คุณยังรู้สึกเยอะกับเขาอยู่ แต่ตอนนี้ความรู้สึกของคุณมันไม่มี มันไม่เหลือ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณบอกเลยว่า อย่านะ อย่ามายุ่งกับฉัน เพราะฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เนี่ย นั่งแท่นแบบนี้เลย การงานการเงินก็ดี ความเป็นตัวเป็นตัวของฉันก็ดี ไม่ต้องมีเธอฉันก็อยู่ได้ อะไร ฉันมีเงิน ฉันใช้ชีวิตอยู่ได้ อันนี้คือทิศทางของคุณ คุณรู้สึกว่าไม่อยากได้คนคนนี้มาอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์ที่คุณไม่อยากรับเขา เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการดึงความสัมพันธ์ทางเลือกเข้ามาค่ะ เขาอาจจะดึงคุณมาเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกก็ได้ หรือ เขากับคุณอาจจะอยู่ด้วยกันดี แต่เขาไปดึงคนอื่นเข้ามาอะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นภาวะที่คุณไปจับโป๊ะแตกได้อะแล้วคุณต้องบอกว่าให้เขาเลือกอะ เขาต้องเลือกว่าเขาจะเอาใครอะไรแบบเนี้ย ในความสัมพันธ์ แล้วทิศทางนะตอนนั้นน่ะ มันก็มีอยู่2ช้อยที่แม่หมอเห็นนะ คือเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณ หรืออาจจะหายเงียบไปเลยแบบไม่ปีปากบอกเป็นเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์เหมือนคนหนีปัญหานะ อะไรแบบนี้ก็เลยเหมือนกับว่า ไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวมากเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเลยรู้สึกเหมือนกับว่าคุณหลุดพ้นนะ แต่ทันทีที่คุณนะไม่ได้เข้าหาเขาไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์กับเขา เขากลับรู้สึกว่าเขากับคนที่เขาไปเลือกอะมันเหน็บหนาวมากเลยคุณเห็นหิมะตกไหม รู้สึกเหน็บหนาวรู้สึกว่าคนที่เขาเลือกอยู่ข้างๆก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้การเงินการทอง5เหรียญเป็นลักษณะของคนการเงินการทองไม่ดีสุขภาพไม่ดีด้วยได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของเขา เขาคิดถึงคุณค่ะเขาคิดว่าโอ้โหพอขาดคุณไปสักคน รู้เลย คนที่อยู่ข้างๆก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แถมเป็นภาระอีกต่างหาก แต่ตอนที่เขามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะด้วยความที่คุณเป็น The Emperor คุณพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว คุณอาจจะเคย support การเงินการทองเขาเขาจะป่วยไม่สบายคุณอาจจะพาเขาไปหาหมอไปรักษาอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้ทิศทางของเขามันไม่มีใครตรงนั้นอีกแล้วไงเพราะฉะนั้นนะเริ่มคิดได้ในวันที่มันไม่มีคุณเพราะว่าคุณไม่ได้ไปเติมสิ่งดีๆให้กับเขาอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น มันเลยกลายเป็นว่า เขาคิดมากคิดเยอะในเรื่องของคุณ มีการสอดส่องเกิดขึ้นเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คุณได้กลับมาในความสัมพันธ์เหมือนเดิมเพราะว่าคุณเลือกที่จะหันหลังให้เขา ทีเนี้ยในการที่คุณเลือกหันหลังให้เขาอะตัวของคุณเองนะ คุณกลับรู้สึกเหมือนว่าคุณก็มีทางเลือกเหมือนกันในเมื่อเขายังมีทางเลือกเลยคุณก็มีทางเลือกแต่ทางเลือกของคุณมันมีอยู่สองทางนึกออกไหม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นคุณอาจจะถามตัวเองก็ได้นะว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มันหลายใจเกินไปอ่ะมันจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนได้ยังไงอ่ะมันจะเป็นทางเลือกแบบนี้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นทิศทางที่คุณเลือกคือคุณก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวหลังจากที่คุณอ่ะอาจจะไปจับโป๊แตกเขาได้หรือเขาอาจจะหนีหายไปในความสัมพันธ์โดยการที่ ไม่ยอมพูดบอกอะไรเลยประมาณแบบนี้นะคะตอนนี้เลยกลายเป็นคน9เหรียญ มุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างแล้วไม่ได้สนใจดราม่าอะไรอีกเลย ไม่ว่าใครจะมาทำอะไรกับคุณก็ตามอันนี้คือทิศทางที่มันเห็นคุณสนใจแค่ว่าใครดีกับคุณก็ดีด้วยคุณอาจจะชอบปลูกต้นไม้คุณอาจจะชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเพื่อนแล้วก็ให้กับปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างทุกๆคนอย่างดีคือใครดีก็ดีด้วยใครคุยใครก็คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยใครไม่คุยคือคุณก็ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้ไปโฟกัสใครอีก เวลาเนี้ยคุณมีความสุขแล้วในพื้นที่ของตัวเองเรียกว่าหลุดพ้นเลยล่ะค่ะ คุณหลุดพ้นแล้วนะ คนคนนี้ เวลาเหงาเขาใช้บทเพลงค่ะ ในการที่ฟังแล้วก็คิดถึงคุณคุณอาจจะมีบทเพลงร่วมกันกับเขาหรือเขาอาจจะแต่งเพลงให้คุณหรือคุณแต่งเพลงให้เขาก็ได้นะเป็นความสัมพันธ์สัมพันธภาพที่มีร่วมกันอะไรแบบนี้เขาคิดถึงคุณมากๆและคนคนนี้บางทีอาจจะกำลังซุ่มแต่งเพลงหรือหาเพลงหรืออาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับบทเพลงให้กับคุณก่อนเดินทางมาหาคุณก็เป็นไปได้เป็นในลักษณะของการที่เหมือนอยากทำอะไรบางอย่างอะมาง้อมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเป็น presentation ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าเขาหวนกลับมาเขาก็อยากให้คุณรู้ว่าเอ้ยเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ บางคนอาจจะทำเป็นสไลด์เหมือนกับตั้งแต่รู้จักกัน พวกคุณเคยทำอะไรกันมาอะไรเงี้ย เป็นลักษณะเหมือนม้วนฟิล์มที่ทำให้กับ ให้คุณได้คิดถึงอ่ะ และให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเสียดายความสัมพันธ์นี้นะ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้เขาแอบคิดนะคะ แล้วก็จะหวนกลับมาในทิศทางของคุณ หรือทำอะไรก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของการย้อนอดีตอะค่ะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาเคยมีโมเมนต์นี้ร่วมกันนะ อะไรแบบนี้ เพื่อหวังว่าให้คุณได้ใจอ่อนกับเขา เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะ พระอังคารเป็นคนที่มีอีโก้สูงค่ะ มุทะลุดุดันจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ แต่พอวันหนึ่งตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรผิดบ้าง พลาดบ้าง ถามว่าคนคนนี้สิ่งที่ยากที่สุดคือการลดอีโก้ของเขานะ การจะพูดคำว่าขอโทษหรืออะไรแบบนี้ แต่ใดๆก็ตามนะ ในความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็พลาดจากคุณไม่ได้อยู่ดี เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ มาเลยเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเวรกรรมของเขาเองแหละ ที่เขา ไม่รู้จักพอในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่พอ ไม่หยุด ก็เลยต้องเจอวิบากกรรมที่ต้องพลัดพรากจากคุณไป อีกอย่างหนึ่งตอนนี้มันเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะเขาก็ตัดสินตัวเขาเองไปละเรียบร้อย ว่าเหมือนกับเขาอ่ะ ทำไม่ดีกับคุณ แต่ทิศทางของวันนี้มันจะต่างจากแรนดอมเมื่อวานหน่อยนะ ใช่ เขาตัดสินตัวเขาเองแล้วว่าเขาคุณค่าไม่คู่ควรกับคุณ แต่ทิศทางของวันนี้คือเขาคิดแบบนั้น แต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างที่บอกนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของเขาเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงจากข้างในจิตใจของเขาเลยอะเพราะว่าเทพอังคารเกิดขึ้นอะคือตัวตนของเขาจะเป็นคนแบบนั้น คนมีอีโก้ แต่ณที่เกิดขึ้นตอนนี้คือมันเกิดการตัดสินไปแล้ว แปลว่าเขาจะลดตัวตนของเขาลงค่ะ เพื่อให้เหมือนกับว่า ให้เขาได้สามารถอยู่ในความสัมพันธ์ กับคุณให้ได้อะไรแบบนี้ เขามีความรู้สึกเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย มันเป็นเคราะห์ มันเป็นบาปกรรม มันเป็นเคราะห์ของเขาแล้วที่เขาทำ ความที่เขาไม่รู้จักพอมาเจอคนที่ดีกับเขา ตอนนั้นก็กลับเลือกไม่ได้ คิดไม่ได้ พอคุณไม่อยู่จริงๆคราวนี้คนนี้เดือดร้อนเลยนะ เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีในพลังงานที่เขาทำ คบซ้อนคบแทรกหลายใจ อันนี้เขาจะหยุด เพราะว่าตอนนี้รู้ละว่าเขาอยากจะมีใครอยู่ในชีวิต แล้วเขาไม่อยากจะสูญเสียใครไปนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเขารู้สึกเลยว่า เขาต้องทำทุกอย่างให้คุณกลับมาให้ได้ คุณคือบ้าน คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือ safe zone คุณคือคนที่ทำให้เขาหัวใจอุ่น อันนี้คือทิศทางที่คนคนนี้คิดนะคะ พระขันธกุมารเกิดขึ้นท่านเป็นเทพนักรบนะที่เป็นเด็ก เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเขาไม่ปล่อยคุณหรอก ต่อให้คุณนะ รู้สึกว่าคุณไม่อยากได้เขาแล้วเขาก็มีความสุขเขาต้องเอาชนะใจคุณอีกครั้งให้ได้ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตามพิธีกรรมจะเกิดขึ้น ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลอย่างที่บอกคนคนนี้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหวังว่าให้ได้คุณกลับมาอะไรแบบนี้ต่อให้เขาจะต้องไปออกศึกไปสู้คำว่าออกศึกในที่นี้อาจจะหมายถึงการไปสู้กับคนที่คุณอาจจะเปิดใจให้แล้วในความสัมพันธ์คนอื่นๆนะคะ เขาก็เหมือนกับครั้งนี้เขาจะลงร่วมเล่นด้วยเหมือนกัน ร่วมเล่นที่ว่านี่คือ เหมือนกับจะไปเป็นช้อยให้คุณต้องตัดสินใจอีกครั้งอะว่าเขาก็รักคุณจริง เขาก็ยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณแล้วนะอะไรแบบนี้ให้คุณได้มองเขาอีกครั้งเขาก็จะลงไปตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่าตัวเขาเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกหมดแล้ว อดีตก็คืออดีตอดีตเขาจะทำตัวแบบนั้นปัจจุบันเขาชัดเจนแล้วและเขาต้องการมาทวงทุกอย่างคืนแม้ว่าจะยากลำบากแค่ไหนเขาก็จะลดตัวตนของเขาลงมาเพื่อคุณเพราะเขาล้างพลังงานเก่าๆไปหมดแล้วล้างสิ่งไม่ดีไปหมดแล้วเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วเพราะถ้าเกิดเขาทำเขารู้แล้วว่าเขาจะสูญเสียคุณตลอดกาลประมาณนี้นะคะแรนดอมวันนี้เขาตัดสินตัวเองไปแล้วแต่มันเป็นการตัดสินแล้วจะลองแก้ไขกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle ค่ะว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะคะ อดีตเขาไม่เคยแคร์คุณเลยคุณน่ะทำเพื่อเขามาตลอด ช่วยเหลือตลอดมีปัญหาคุณเตือนเขาเวลาที่มองเห็นว่าอะไรที่มันไม่เข้าท่าอะไรที่มันไม่ถูกทาง แต่เขาก็มองคุณไม่ดีเลยเช่นกันในเวลานั้นด้วยความที่บอกแล้วค่ะว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้นะเชื่อมั่นในตัวเองสูงก็จะไม่ฟังใคร เวลาเนี้ย คุณถอยออกจากชีวิตของเขาละเรียบร้อย คุณรู้สึกว่าคุณกลับมาตั้งหลักที่ทิศทางตัวเองดีกว่าคุณอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่คุณเป็น คุณรักตัวคุณเองคุณรักคนรอบข้างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมองว่าความสัมพันธ์กับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยคุณยอมถอยคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย และคุณก็รู้สึกว่าการที่คุณถอยหลังจากความสัมพันธ์นี้ไปนะมันเหมือนกับว่ามันน่าแปลกว่าคนคนนี้ออกจากชีวิตของคุณไปกลายเป็นว่าการเงินการทองคุณดีขึ้นคุณมีความสุขมากขึ้นช่วงแรกอาจจะเสียใจหน่อยแต่ก็ชัดเจนว่าการเงินการทองดีขึ้นอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขประสบความสำเร็จ กลายเป็นว่า คนคนนี้กลับรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหลุดจริงๆคราวนี้คุณหายเงียบไปเลยจริงๆก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเพื่อทวงคุณคืนกลับมาในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะเพราะตัวเขาเองเขาก็เริ่มชัดเจนแล้วว่า เอ๊ะเขาอะ มีคุณอยู่เต็มใจนะแล้วคุณก็เคยช่วยเหลือเขามาตลอด ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าอยากทวงคุณคืน
ผมเสียใจด้วยนะ
เขามองว่าเวลาเนี้ย คุณดู หน้าที่การงานก็ดีการเงินก็ดี
แต่ผมเข้าใจแม่คุณนะ
ทิศทางคุณดีไปหมดเลยตั้งแต่ที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต
ความรู้สึกผมอะ คุณก็คงไม่เชื่อเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นชีวิตของเขาเวลานี้เขาเหมือนกับว่า คุณเคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา ชักนำแต่สิ่งดีๆให้กับเขา เขาจะทำทุกอย่างเหมือนกันค่ะ เพื่อให้ได้คุณกลับคืนมานะ ถามว่าเขารู้ตัวไหมว่า เขาไม่คู่ควรกับคุณเลย ในวันนี้เขารู้ตัว แต่เขาก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อขอกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ ก็จบแล้วนะคะแรนดอมวันนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะ ดูเป็นความบันเทิงนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้
เรายังมีเวลาตั้ง4 วันนะ
บ๊ายบายค่ะ
จะหาร่างนั้นให้เจอ
ช่วงสงกรานต์ถ้าแม่หมอ ไม่ทันได้อัดคลิป เนี่ยแม่หมอจะอัดคลิปเก็บเอาไว้นะอีก 2-3 วันเนี่ยถ้าทัน แต่ถ้าไม่ทันอาจจะไม่ได้มีคลิปให้เล่าเรื่องนะคะ เพราะว่า อัดในโรงพยาบาลคงไม่สะดวกนักในเรื่องของการ ใช้เสียงเวลาที่มีใครเข้าใครออกในห้องพัก แต่ตอนนี้เขายังไม่ขึ้นจากห้องผ่าตัดค่ะแม่หมอเร่งอัดคลิปให้ก่อนนะ ค่ะค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรง สุขภาพ แข็งแรงมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ